ยาสมีน ยาสมีนครับ อับดอน อับดอนยิ้มเลย เออ ยาสมีน ยาสมีนลูก นี่วันนี้ยาพามาเที่ยวโลตัส อย่าน้องอย่าเข็นอย่าเข็นลูกอย่าเข็น ยาสมีนจ้าเอ๋ อารุม อับดอนอุ้มไม่ได้หลบก่อนหลบอุ้มไม่ได้หลบก่อนหลบก่อนอุ้มไม่ได้ ดอน ดอน จ้าเอ๋ น้องน้องน้อง
โลตัสสวัสดีค่ะโลตัสสาขาสตูลสวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะที่เข้ามาช็อปเข้ามาจ่ายกันเลยค่ะ วันนี้กับทางด้านแผนกเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนะคะ
พาเด็กๆมาเที่ยว
เราจัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะ
โลตัส อับดอน
ฉลองสุดสุดสบายครบง่ายในที่เดียวนะคะ
อับดอน
กับเสื้อผ้าของคุณสุภาพบุรุษเสื้อผ้าของคุณสุภาพสตรีค่ะ วันนี้เสื้อยืดตรุษจีนของคุณสุภาพสตรีนะคะ ราคาปกติอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทวันนี้ลดราคาพิเศษเหลือ